<laughs> มันคืออ้วนคือพี่แต่หมอ
เฮาสิบอกโต
ฮะ
โตนั่นเป็นบ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งเฮาตัวนั้น
มันสิว่า
ถอดเอาเบิ่งกันนะ
อืมแม่น
เอา
นั่น
แม่นอยู่เป็นแว่นขยายดิอืมมันปกติอยู่
เป็นแว่นขยายบ่ เบิ่ง ให้ค่อยพิสูจน์เบิ่ง
อภิสูจน์เบิ่งลุงหนวดแม่นบ่ครับ
โอ้ร้อนเจ้าของแห้งนี่
ไว้
นั่น
แม่นี่หลีใส่เข้าไปแล้วจึงพึ่งเลย
อืมอืม
หูเติงคือสั่งนี่เป็นน้ำแว่นขยาย
แว่นข่อยใส่แว่นขยายนี่แหละเมียข่อยด่าข่อยเที่ยนึงเลย
โพดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ด่า
ข่อยบ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แหล้ว
เขาใส่ง้อๆบ่
เมื่อแล้วใส่เขาในสวนปุ่น
ไปยัง
หาเก็บมาเขียบว่าบ่มจังหน่วยสองหน่วยก็น่ามา
เออเอา
ไปบ่มาเขียบหน่วยได้ละปฏิโทมาขัวเขียบแต่แก้พร้อมกันหมดสวน
เออ
หน่วยซัมโป้เมื่อนี่ก็ตาตีพ่อบ่ม
เออเจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
หน่วยมันสิเน่าหมดสวนตะดอกไอ้กินมาท่านน้องเลยวะเก็บไปส่งตลาดก็น่าว่าท่านนี่เลยเก็บมาหมดทุกหน่วยเลยมาหอดบ้านถอดแว่นตาออกแล้วมีแต่มาเขียบอ่อน
เออ เออ อืม
<laughs> เมียไปด่าไปตำดาดอกบดากินใส่
โอ้อันมันเป็นน้ำแว่นขยายเนาะ
เป็นตาขยายเป็นเหตุแท้ๆกันยังวะ
อันขายต่อให้ข่อยซะนิ่งหน่อง
เสี่ยวไปยัง
ข่อยสิเอาไปใส่เบิ่งเถาอยู่เฮือน
ว่าที่ไปใส่ประจำอยู่
เป็นจังไดล่ะ
ก็พอได้อยู่ได้กินน้ำแว่นตานี่นะ
ง่วยสิได้ไปหาซื้อแว่นตาก่อนดอกสัน
คันบ่มีแว่นเนี่ยข่อยก็กินของนอกบ้านท่านแล้ว
เออ
อยากแซ่บอยากนวดแตงอยู่แตงกินเป็นไหมจะมาหารบกวนห้องผู้อื่นเขาติ
เอออืม เออสันบ่รบกวนดอกสิไปหาซื้อก่อนซื้อน้ำรถเข็นแถวนี้ได้บ่
ได้มันก็บ่เป็นแต่ใส่ดอก
เป็นหยัง
มันบ่ได้ระดับสายตาเฮาใส่เข้าไปแล้วสายตาเอียงเสียขาดหมดเลยแถวเนี่ย
เอาไปหยังสังเสือสิขาดใส่แว่นตา
วานเจ้าของยางครึ่งถนนมันบ่แม่นแล้วยางหะเล่นเดียวทีละเลาะหัวเขาจูเจอขาด้
โอ สายตาเอียง
สายตาเอียง
ต้องไปวัดสายตาที่พมราชการแว่นพุทธิสันนี่เอาแม่นหยังล่ะนี่
<laughs> ไฟผูกแขน
เอามาแต่ใส่
โอ้ก็ก็ผู้นี้เขาผูกอยู่ต้นเผานี่
อ๋อ
หลังบ้านเขาเจ้านี่รอน้ำสางโยก
เออเออยังดีเอาสัน
ห้าวตากผ้าเขานั่นละ <coughs> บ่มีเขาไป <coughs> เออไฟเสนีได้มาจากกกเผาผูกแขนเท้าแล้วห่มน้ำนางผูกแขนนางให้น้องห่มน้ำเท้าย่ำหมดสองมือหนาวบักเน่าสีดินด้านในเจ้านอนลงค่อยทาพันพอทา
เออเอาเอามาโจมซอยกันแน่
เออผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามีแต่ข่อยแลเจ้าสะพ้องเสาสัวที่ว่างย่ามนอนนั่นมีหมาขันหนึ่งน้ำขันหนึ่งยาขันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้กูสุสิน ผู้พันโยดานดาวเรียกซื้อเทวดาพันจะมาตรวจการตูวันแรงเสาสีสีตะตะเฝ้างะเขาแท่งยังมาแรงโขนอนก่อนงะไว้บอนค่อยตาเขา เต็กบ่เจ้าขึ้นหาเตือย่ำผัวเต็กเจ้าอย่าปากผัวตอกดากเจ้าอย่าติ่งนอนอื่นลืออื่นลือฟังเด็ดฟังเด็ดเฝ้าเห็ดเฝ้าสั่งเฝ้าหางเฝ้าบีเฝ้าอยู่หลีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีเฮียน เยที่ตังบริตังตุมหางคิปะมีเพียง
ได้เมียแล้ว
ของง่ายๆ
หนานพักซี่เจ้าสิมุนมาดีละ
ฟุ้นน่ะฟุ้นน่ะฟุ้นน่ะเพิ่นดีใจ
ดีใจตัวได้เมีย
เขาพระขวนกับเขาผู้เดียวน้องสาวเขาเราไปยืนอยู่พี่
เอา เอาบ่ได้เข้าน้ำบ่
วาสนาเจ้าบ่พ่อหรอกนานพักซี่
พ่อยังสั่น
เจ้าน่ะที่พ่อนานพระขมหนาม
ยังดีเอ้ยไหว
เจ้าน่ะสิหมหนอง
ไหว
เฮ็ดบ่ถือขี้ถือข้อง
ไหว
ฟ้าห้องที่พาหัวเอามาพี่
ไหวมาแล้วเป็นหาบ่
ไปแล้ว แล่นหัวซักหัวขวมบาดเนี่ย
ปีนี้ฝนสิดีอยู่ดอก
อืม
เสียงฟ้ามันห้อง
คือวางสั่นครับ
โบราณเพิ่นดีต่อเพิ่นว่า ฝนเนี่ยมันบ่เว้นเดือนสามฝนมันมันบ่เว้นบ่ห้ามเดือนนี้เว้นแต่เว้นเดือนเดือนสี่
เออ
เออเว้นแต่งี้กับเกียง
โอ้
ลิ้นข่อยมันเป็นพันพันพันเลยต้อง
เออบ่เป็นหยังดอกธรรมดาคนเฮามันลิ้นแข็ง
ดีแล้วมันถึงพัน
ลงมาแล้วมันเท่าหน้าเท่าหลังนะ
ลงหน้าลงหลัง
ฮะ
ลงหน้าลงหลัง
ว่ามันเท่าหน้าเท่าหลังตี
บ่แม่นหลงมาแล้วเท่าหน้าเท่าหลัง
<laughs> เจ็ดที่ที่แล้วภาคขวนก็สิได้ล่าเลิก
ตัดตัว
ส่งเจ้าบ่าวเข้าหัวแล้วก็สิเมื่อบ้านตัวข่อยอะ
ส่งเขาจะได้เข้าเจ้าหนีผู้แห้งเลยไหม
แต่ละอะ
เข้าเจ้าหนีเลยได้เลย
เท่าตาตีบเว้ยมีแต่เว้ากับเว้าบ่มื่นตา
นี่ไปไหน
หนีไปเสียจันฟ้าพายังวะ
มันโมแม่นแนวเฮ็ดเล่นเลย
เอาเข้าเจ้าก็หนีหนีเลยเดี๋ยวนี้ก็ได้
บ่แล้ว
ถอยเลยที่เขาหอแทนบัดนี้
เอาก็น้องนี่เด้พี่
เห็นบ่
คนจะได้มาสั่งเว้าง่ายปานนั้นสิ
มันมันบอกไง
สวยโอกาส
มันบ่สวยโอกาสได้เด้
หากินเลย เฮ็ดบ่ถือเรื่องถือเล่าเมียเจ้าสินำมาด่าหั่น
เอาน้องบ่มีเมียเด้ล่ะ
บ่มึงหนึ่งลูกผู้ใดท่าน
ลูกแม่เขาบ่เนี่ย
พูด ฟังเว้าสิเอาเปรียบเอารัดเกินไปว่าเจ้าของบ่ได้เบ่งซอยเมียก็ว่าบ่เป็นลูกเจ้าของมีลูกสองคนเลยตัวใหญ่น่ะย่าน
บ่
ลูกผู้ที่สองตั้งชื่อปั่นชื่อฝรั่งได้นี่
ชื่อวางไหนล่ะ
จอนนี่
เบ้ย
แต่ว่าดังหังคมลงเลิกเลิก มันที่งัดมาใส่ตอนเป็นเบาผมจะได้บุ
ก็เจ้าตัวผ้าหลานมาลงคุงเขาก็ได้อ่ะ
บ่ขึ้นเลยวะ
บ่ยังเท่าซุมื้อนี่แล้ว
อีหยังมันสิบุ่มดนแต่ว่า คือจังลมค่อยๆหลดแกะเข้าไปเลยเลยเลย
อัน
มันบ่มีดูก
อืม
ของเจ้าคุณลงลบแต่เขาบ่ขึ้นนั่น
มันหันใจลงอยู่บ่ผิดสังเกตดอก
นี่นี่
คันมันพับคือสายยางบ่ติหมอเขางัดขึ้นอยู่
อาเว้างัดดังงัดจมูกไหล
หาทางให้สองคนมักกันกันนะเอาจ้อยเอาผ้าขนไปไว้เจ้าคนที่ ข่อยสิยั่วสองคนนั้นมักกัน
ใส่ก็ใส่ตัวหน้าแขกหน้าคนเจ้านี่บ่ย่านน้องนุ่งอยากอายเด้
ใส่ยามนอนหลับก็สิว่าข่อยรบกวนคือเก่านั่นตัวฮะ
บ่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 
อ่านี่ใส่ภาษาบ่ถือ คันมันว่าเอามานี่เป็นอย่างนี้เลย คันมันว่าเอามาข่อยก็สิว่างแม่นบ่ล่ะ
เออ
ทวนลงพุ่นแต่เลยบ่
แม่นเนี่ย
<laughs> ถามเขาเจ้าเบิ่งเว้าให้เข้าใจกัน
ครับ ครับ
บ่ได้มาดูถูกดูแค่เนาะมาขันเรื่องขันเจีย
อืม อืม
คันใดกันไปแล้วนั้นอย่าสลืมข่อยผู้พามาล่ะ
โอ้ยบ่ลืมคุณดอกคอนสมหวังอ่ะพี่
ขอหน่อยทิ้งสุดนึง
มันหยังหน่อยทิ้ง
เราขวดน้อยผสมกับทิ้งนั่นล่ะ
ให้ฮอดใหญ่ทิ้งก็ได้
อย่าให้ไหลแล้วข่อยย่านข่อยเมา ลูกกับเมียละหาผ้าเขาแล้วพอมึงเด้พอมึงเด้
เออ
นำหาอื่นเพียงแต่มาพอเฮาดอกหัวซุบขั้นหัวอยู่
โอ้
นอนครับยามาแล้วปากอยู่เลย
เออแม่นแม่นแม่น
อยากอายผู้อายคนข่อยอยากได้แต่นั่นล่ะข่อยบ่เคยใส่จักเทียหลูดดอด
หยัง หลอดดูด
มันเป็นได้เด้นี่
ข้างหนึ่งจุ่มน้ำข้างหนึ่งปากอมน่ะ
โอ้
เจ้ากินโอเลี้ยงอยู่มื้อเช้านี่
ดอ เท่านั้น
เออ
คนมาขึ้นนิยมใส่แต่ว่ามันบ่เปื้อนบ่
มันเก๋เด้ มันเก๋
เก๋ว่าเก๋สังเตือนบ่ทันใจว่า
เฮ็ดจังได๋ท่านใจท่าน
มันปองแคบมันไหลหน่อยต้องเปิดฝายกขวดรถแม่ บวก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 เต็มพงแก้มแล้วก็เยียก
สมัครอ่ะ
กืน
บ่ว่ามันสมัครเว้ย
บ้าที่ธรรมะก็ฟงออกสุดตัว มันตกไปอยู่ในท้องครับปั๊บเป็นสิออกห่อนวาบเอาเอ้ยคันมันขึ้นว่าคักเจ้าสิไปนะบ่ละน้องที่จะว่าลุยนะนะนะ
กินแล้วไปเลยอ่ะ
บ่
เจ้าเมาให้หยังสัน
โอ้ยคนถาดอ่อนเอาเอ้ยบอกถึงซื่อๆก็เป็นหรอกไฟนั่น
โอ้ยอ่อนก็อ่อนโพด
จัก
เว้าถึงก็จะเมาเลยวะนี่แม่ อันอยู่บ้านไหนก็ลาบ้านอยู่
อยู่สมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาคร
โอ้เฮ็ดงานหยังอยู่ทางบ้านพุ่น
เฮ็ดนาค่ะ
เฮ็ดนาจังไดคือว่าน้ำเข้มแท้ซั่นน่ะ
เฮ็ดนาเกลือตั่วค่ะ
เฮ็ดนาเกลือกินข้าวใส่ซั่นน่ะ
ก็ขายเกลือซื้อข้าวกินตั่วเนาะ
อืม
บ่ว่ามันกินเกลือแทนข้าวซั่นดอก
ฮะบ่
ถ้าก็ไปสแต็กเกลือมึงหัวงอกคนต้อง
โอ้ทางหลัง
ไอ้
ทางหลังนั่น
เจบ่มได้ยินเหมือนเดียวเดือ
เฮ้ยว่า
ไม่ยังเราขึ้นหน้าบูดเท้า
ใส่หนีปั๊บเว้าพื้นปั๊บนิสัยอ่ะ
ว่ามันเข้าใจผิดได้เลยเนี่ย
มุกข่อยกำลังคุยกันก็ไงเรื่องเห็นหน้าเกลือมันตัว
อันสั้น ว่าท่านนี่บ่มีหูสันบ่
เนี่ย เนี่ย
พาเขาไปใส่แต่เกลือมันอยากหัวงอกเจ้าเว้าใส่ไผ
โอ้
เจ้าเว้าพื้นไผพี่
ประหารบอก
ฮะ เว้าพื้นไผเอา เว้าพื้นไผ
โอ้ยมาหามึงเอ้ยเฮ็ดปั่นไก่ที่หบกันมานี่เนี่ย พึ่งข้อเคี้ยขี้ดินโอ้ยปากไก่ปลาม่อน จองตุ่มเดือยเสียเบิกจากบาทได้ล่ะปวดหัวเสียบสังเวียนหมดเลยล่ะ
เว้าละทำเป็นสาย
งอกก็งอกสองเส้นงอกย้อนต่อตอดทำเป็นฟืนเป็นไฟ
เจ้าคือหูจักอ่ะ
อู้ อายผู้อายคนไม่เท่าแล้ว
อันต่อต่อตะข้าโรงเรียนไปขึ้นบักตุมจนมาตายขึ้นกับอาวดิด <laughs>